สบายดีสบายดีเบิดสุขุสุคนพี่น้องจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหลอยพี่น้อง ตอนนี้อยู่หน้าบ้านเนาะ พี่น้องบรรยากาศยามมื้อเช้านี่ลมเย็นขนาดได้ลมมันลองเลยใกล้สิเริ่มอากาศเย็นอากาศหนาวแล้วเนาะ ได้ใส่เบิ่งภาพบรรยากาศเนาะมื้อนี้คือแบบคือจังสิแบบครึมๆน่ะนะสงสัยฝนสิมาบ่อนเขาอยู่ สิเมื่อทันอยู่บ่ล่ะนี่เหรอ ตื่นมาตอนเช้าๆแล้วคือเจอคือแดดอยู่
อาคนมาปะ
ตอนมันอยากตกแล้วก็ตกบ่ได้ยากเด้ฝนนี่เด้
เฮ้ย เอิ้นอำมาลาปักตะไคร้นะ
เบิ่งแหน่พี่น้องสภาพอากาศเนาะ ครึ้มเด้มื้อนี้น่ะคือจังฝนสิตกนี่แหละ เดี๋ยวสิไปจักหน่อยสิเมื่อเลยแหละสิว่าสิเมื่อแต่เช้า ที่แรกว่าสิเมื่อตอนบ่ายเอาว่าสิฮู้ตอนบ่ายบัดครึ้มฝนจังซี่ ทางน่ะแห้งเร็วๆเด้ ฝนตกมาอยู่แต่ว่ามันแห้งเร็วเพราะว่าฝนมัน อากาศมันเย็นลมลอง แบบลมเย็นว่อยๆนะพี่น้อง ทางมันก็เลยว่าแห้งไวเนาะ ได้ยินแต่เสียงนกกระจาบหลายหลายคันเป็นยามแล้งน่ะปลูกหยังก็บ่ได้กินเด้ แมงกระจาบมันบ่นกกระจาบมันบ่มีหญ้าเอาบ่มีหญ้ากิน ปลูกผักปลูกผักหอมเนี่ยเอาไปเบิด หน้าบ้านพี่น้อง ครึ้มฝนสิมาแล้วแสงเอ้ย ห้างกระแดดแค่มันเกี่ยวแต่มือก้อนน่ะกะวิดอยู่ดอก
สบายดีพี่น้อง
แสง <laughs> พี่น้องเล่าอีกก่อน เกี่ยวเขาได้เดียวได้ครึ่งหนึ่งโบแล้วแสงเขาเป็นวินน่ะ
ร้อย
หน้าให้ใหญ่นะ
บ่บ่ได้ใหญ่
ร้อยน้อยหน่อย
ให้หน่อย
ร้อยเป็น
ก็
ยางย้อนโลกง่ายนอนลงกลางขังนะ ขันนา
ป้าถ้าขออนุญาต
ไปอีกจังหน่อยยามพี่ได้นะโลกง่ายเลยนอนอย่างเงี้ยดึงไปเลย
เพิ่นก็บ่ได้ชวนเอาข่อยได้แสงเชยอยู่
ยางไปอีกใกล้ชอดหลุดนอนเองเองนอนเลยเช็คของนอน
ทำไมข่อยขึ้นได้เออข่อยสิติดหนังไปอยู่อะลิ ปวดขี้ปวดห่างนะแม่ขออนุญาตนะพี่น้องเออบ่เคยเป็นวิงเวียนเลยกะอู้หน้ามืดตามัว
ว่า
เมื่อวานเนี่ยมันเดะ
ว่ายังแต่เพิ่นสิเป็นวินหมู่สิบ่รอดคือกันเสียงหายโชมกันเลย
เอาอีดีคือ
ท่านี้ก็สิลากขาขึ้นแพงเลย
คือบริเกี่ยวเฮิงหรือว่าเอียง
ไม่ว่าเห็นเพิ่นเมื่อยเพิ่นเมื่อยเลย
บ่สงสัยเราบ่ได้ตากแดดเกี่ยวข้าว
มันแดดแห้งอี
เฮา
เป็นปีแล้วเฮ้ยหั้นกะวิดดำนา
บาดนี้ เฮาย่านเพิ่นเมื่อยเฮาก็ฟ้าวเร่งเกี่ยวสิเว้ากับคน
บ่คันแต่ละปีนะคันมื้อได้แหกมื้อทำอิฐนะข้อยเป็นเด้อแสง
บ่ได้พัก
จักข้อยเป็นอิหยัง คันหลายมื้อไปก็เซาดอกสงสัย
มันยังบ่อันนั้น
เมาแดดเออเรายังบ่ชินเด้
บ่ชิน มันแดดแห้งเมื่อวาน
ไปใครอีกแหละ
หลายคนว่าพี่นิดว่าสาวหลอยบ่แม่นมีน้องแล้วบ่
นี่ลอย
หลายคนก็ว่า พ่อดอกพี่น้องคือสิบ่ยังดอก
อะไรเซ
มีสมอยอยู่ มันเมาแดดหักแดดหักลม
เมื่อวานมันแดดแห้ง
อาหารเสริม
บ้าบ่บักแตงนะ
มักแต่งนี่ค่ะ
บักแตงยังทงหนึ่งของอีแม่
ลูกค้าคือสิกินฮอดแท้
สิไปใช้จังหาอาหารเสริมนะ
อันนี้คืออยากมาบ่ฮอดด้วย
คนที่รอ <laughs> พี่น้องเอาสิไปคนที่รอ
เออเอาทงนี่
มักแต่งก็เอาไว้เป็นเดียวจ่ายดอก
ไอ้เหี้ย
มาไปกดจิรอกันเนอะ
เป็นกีฬา
ไปก้นอยู่ไสนั่นน่ะ
กีฬาไม่ไข่เนี่ยเนาะ
ไข่หรอบ่
ไข่แล้ว
คนมาให้เฮาแหน่เด้อ
เขาไป
เบิ่งตั้งแต่หุ่นแบบโอ้ยยายแบก้ไม้ไผ่
โอ ยเบิ่งยายยายนะคือเก่งแท้ยาย
คือแข็งแฮงแท้ยายนะฮะ สิไปก้นทางใดใต้ เออ ปู้ยาย แบกลำไม้ไผ่มาจักตอกไม้เข้า บ่ได้ส่วนอำมาลามาฮื้อเขานำเนาะ <laughs> ลูกแต่บันทมล่ะบ่
ยังวันต้มอยู่
เข้ากันนะให้เดี่ยวน้องดอกพี่น้องว่าอยากชวนเพิ่นมานั่งดินอันใต้สะพานน่ะนะเป็นตาด คักเด้
อ๋ออยู่ในอันนั้นในครัวนะ
เออลุมขัวนะใช่เด็กน้อยเขามักไปดินหันนะ
เอามันมีแต่บักพลานหินน่ะ
คักๆยามมื้อแลงนะหุ่มคักๆเด้
แต่เขาแบบเขาบ่เคยเนาะทางเขาว่าเป็นตาย้าน
มันมักตะลูดคักขนาดนั้นน่ะ
บักตะลูด
บ่คันครัวบ่ได้หินผู้มันไปอะนะมันเขต
อันน่ะถมถมไปมัน
บ่มีไผไปดอกนั้น
เขาไปอันนั้นตอนไปกับอีแม่เนี่ย ไปบัดที่หัว
นางก็เปิดร้านเหมือนเดิม
เปิดคือเก่าแต่มันก็มืดมาอีกแล้ว
ปลาแดกนี่ ปลาแดกนางคายใส่ไหสลอยดีขนาด
ให้เด้อร้อยเด้อ กับอีแม่
<laughs> ปลาแดก ไปซื้ออยู่ปากซองบ่มีเด้อปลาแดกฟ้าซีนี่เด้อ
มีแต่อยู่อันนี้
อือ
แซ่บเฮามันบ่เค็ม
อือค่อยมาตำบักหุ่ง
อร่อย
ที่หนึ่งในดวงใจคือแม่บุญล้ำนั่นแหละพี่น้องอะไรปลาแดกรุ่นได้มากกับบ่เท่าแม่บุญล้ำ
แม่นสำหรับเฮาเนาะ
หนึ่งราคาก็ถูก
ราคามันถูก
สองก็อร่อย
มันก็แซ่บ
มันแซ่บ ของอันพี่ไม้นะพี่น้องแซ่บแต่ว่ามันได้หน่อยมันแพงมันบ่ค่อยได้ซื้อมาแต่มาคงซองที่สามที่เบิดอะไร
ของดีมีน้อยเด้
เดี๋ยวเฮาบัดเฮาบัดตำตลอดนี่
ว่า ถ้าตำโคกง่ายๆจังซี่อะ
เดี๋ยวนี้นะพากันกินแต่ปลาแดกอันนี้เนาะ
ซองเถื่อ ปลาแดกอันที่เฮ็ดไว้อันหลายๆให้ไปแล้วนี่พี่น้องบ่ได้กินเด้ยังบ่ได้จกอยู่
ใส่แต่แกงน้ำใหม่
ใส่แต่แกงหน่อไม้กินแต่ปลาแดกปรุงเด้ของเฮาตำเฮานะสำหรับปลาคันกินปลาแดกนี่บ่กินบ่ได้เด้อก็สิบ่กินนะ
นี่ค่ะ
เอาไว้หลายปีแฮ่งดี
คนสิทำข่าวแล้วเฮ้ย
คนสิห้ามเขาได้จักหน่อยสิเมื่อ
มันจะมาอีหลีแล้วบ่เฮ้ย
แล้วสิเมื่อแล้วนี่เมื่อเข้าว่าก้าวมันแดด
ขี่รถจักรเมื่อเด้พี่น้องแต่รถใหญ่ก็ยังบ่ได้ล้างดอกพู้ ชุมปูชุมปุ๋ย ขี่รถจักรเมื่อ
ลุยจ้ะ
กระบะรถ
ขี่รถจักรกระบาบเจ้าของ <laughs> ทางเนาะอู้พี่น้องเอ้ยบ้านบ่อ้อยนะสลอยบ่อยากถ่ายรถ
มันหลีบ่ได้
ทางบ้านบ่อ้อยยังจะมาเป็นโศกทั้งสองข้างมันสิไปทางไหน
เออเนาะ
บ้านเพิ่นบ่ได้แปลงนะพี่น้องเพราะมันเป็นทางลัดบ่
ที่เราจักไปยังค่าเลย โอ้ย
บ่อ้อยกำลังซีมีซีมีวันแม่นบ่พี่น้องกำลังซีอ้วนขึ้นหน่อยหนึ่ง
ไอ้เหี้ย
พาไปซักยาวิตามินได้มื้อนะเข็มหนึ่ง
เออเฮาน่ะไปเข้าอันนั้นเน่ไปเข้าน้ำเกลืออันสีเหลืองน่ะ
สตามินาบ่
มีแห้งน่ะไปเข้าไหม
เออ เฮามีแฮงอยู่แล้วเฮาบ่ได้บ่บ่มีแฮง
ไปซักยาวิตามินอีกเข็มหนึ่งค่ะ
ไอ้เหี้ย
โอ้
เจ็บ
แล่นคือฮอดหน้าปากจนซีด
อันนี้คือยัง มีแห้งโผดหรือวะ
จักมีแฮงหรือย้านเจ็บ
อย่า สงสัยย่านเข็ม
ฉีดใกล้อยู่เนาะมันฉีดในแขน
เซเว่นอยู่หน้าบ้านพี่น้องหาดมียังแซงสิได้ใกล้สิได้เป็นเซเว่นอะไรมีเกือบทุกอย่างเลย มีซอกก็มีกาแฟยาสูบพี่น้อง
ก็มีนะคะ
มีสไลด์มีแป้งนัวมีปลาแดกหลายอย่าง ยาอูดยุง เกือบสิว่าเซเว่นแล้วล่ะ เซเว่นน้อย
เอาเอาแบบว่า
สลอยนี่น่ะ ต้องได้ซื้อทีละอย่าง มีเงินน่ะสิค่อยซื้อไว้เป็นตู้แช่หยังจั่งซี้ บัดพอมื้ออั่นเพื่อเราเปิดร้านกันมันจั่งสิได้มีครบคันถ้าเปิดทีเดียวโอ้ยสลอยบอกเลย ไม่มีเงินมันได้ทุนหลายเนาะ กกดอกบานเที่ยงเด้พี่น้องอันนี้นะ ยามตอนเที่ยงมันสิบาน หลายคนกับบางคนก็เอิ้นคุณนายตื่นสายเนาะ อีแม่ออกเมื่อหน้าแล้ว กับนางมีเงิน มาเกี่ยวข้าว ครึ้มฝนสิมาบ่ บ่ได้เบิ่งข่าวพี่น้อง
มันก็บ่อยากเสี่ยงแล้วเนาะเมื่อ
แม่นหน้าให้เดียวหนึ่ง
กะว่ามันเสียเออมากก็ไปค้นโลดแหละลง
คนเขา
เพราะว่านมันก็แหกตาเบิดมื้อเด้ก็สุช่วยไปฮอดสิบโมงก็น่าสินั่นแหละ
อืม บ้านเฮาน่ะเงียบยามนี่นะ ยามแลงมาแล้วก็รถแล่นเบิดมื้อเบิดคืน
แล้วแซงเราซื้อในตะเวนมาให้เลยเด้อ มาขายเลยเด้อ
หึ
เนี่ยชุดเจ้าหมักพุ่นนะ ในตะเวน
ว่าในนี้เรามาเมาเอาเช้าอันนะ
ขนม
กับหมู่แล้วกูละน้อยกูละน้อย
มีแซงค่ะแล้วก็ส่วงไข่พี่น้องเอ้ย อันนี้ดินน้ำมัน
หมู่บ้านนี่เกือบเป็นหาเด็ก
ดินน้ำมันก็มีเด้หานเพิ่นน่ะ
เด็กหน่อยเอาไปปั้น
ในตะวอกตะเวนขนมอันนี้แซ่บมีสาหร่ายนำ กินกับนม นี่สะลอยมักขนมอันนี้มักแห้ง
กินจนปากเปื่อย
อิหยังโยกิบ่
โซกี้
โซกิ
โซกิ
โซกิโซกิ
โซกิโซกิ
เอโกซิกิเซกิ
อายัง
นี่ของขนมเด็กของเด็กน้อยมัก
มาลองตองแต่ง
มาปลากระเป๋านี่ลืมเด้อ
อืม
ลืมซะได้เถื่อเลยเด้อ
เฮาบ่ได้เห็นเลยเขาปาเงินในเท่านั้นยังบ่ได้เห็น
ไม่ใช่
มีรสดีพูน่ะพี่น้องมาม่าก็มี
รสดีเอาไปขายให้เด็กน้อยไปกินกับข้าว <laughs> ห้าบาท
เออเด็กน้อยเขามักไปซื้อกินกับมะขามเนาะ
แม่
นี่พี่น้อง
เด็กน้อยเด็กน้อยตะกี้เฮากันนั่นนี่นะชื่อรสดีนะแซ่บแซ่บกินกับคำ
เอาไปเปะ
อย่าสูบเบิ่งแน่พี่น้อง
เทใส่มือ
แนวนี้คนจนอันนั้นก็ยังอันนั้นอยู่ อันยังสูบเซยบ่ย้าน
คือเกา
มีแป้งนัวพร้อมมีปลาแดก โอ้เรามีซอกพร้อมเด้
ชอกจอกจอก
นี่ยาชะลอนบ้านชะลอนมีแต่จูดอันนี้แหละ ยากันยุงอันนี้ห้องกินบ่
แม่น
มีชอกอีกพร้อมเนาะ
จูแล้วปิดประตูไว้เมา
อืมตีแต่ประจูดกล่องค่ำคืนนี่ยุงนะในเฮือนมีแต่ยุงตัวใหญ่
เต็มเฮือน
แห้งอหลีแสดงยา นี่มีสลาย
อากาศแบบคล้ายคือยามหนาวเลยเนาะพี่น้องเนาะ แบบจะคือยามหนาวเลยแหละ รถขายถ่าน เขาเจ้าขายสอบละร้อยเด้ในบ้านนี่ สอบละร้อยบาท บรรยากาศเงียบเนาะ ขยามนี่ก็พออยู่อยู่ ยามแลงแล้วก็ฝุ่นง่ายง่องพี่น้องเอ้ย อยู่แทบสิบ่ได้พู้นแหละในบ้านนี่นะยามแล้งนะโหดมาหนึ่งสามเทื่อก็ยังบ่ร้อน แห้ง เด้ ฝนบ่ได้ตกดำละมื้อสองมื้อนี่ก็ทางนั้นก็เริ่มเป็นขี้ฝุ่นแล้วขย้อนสิหยังยามแล้งเนาะ ยามแล้งเขาเจ้าก็เฮ็ดทางใหม่มันแฮ่งขี้ฝุ่นตาเฮ็ดทางใหม่ รถหลาย รถเที่ยวหลาย เรือนยายแม่ศรีนี่ก็บ่มีไผอยู่เลยพี่น้อง ลูกชายเลาผู้หนึ่งน่ะก็ไปอยู่นำพ่อ บ่มีไผอยู่เลยเลาเสียแล้วก็ ลูกเต้าเขาเจ้าเลาก็มีครอบมีครัวเบิดแหละ ยังแต่ผู้น้อยก็ไปอยู่นำพ่อเนาะ ใครจะได้หน้าบ้านสลอยแหละแต่ทางน่ะก็ขึ้นไปนี่ก็มีตั้งแต่คุ้ม ใครตั้งแต่ในนี่นี่แหละ บ่ค่อยมีคุ้ม คุ้มก็ได้คุ้มลึกเนาะ ไปหาอาบน้ำก่อนพี่น้องสิเมื่อแต่เช้าว่าสิเมื่อตอนบ่ายที่เรียกว่าฝนก็สิมาเด้มันครึ้มเนาะพี่น้องจ้าได้มาวันนี้สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้พอกันคลิปหน้าพี่น้องจ้าไปแล้วสบายดีพี่น้อง สภาพผมสลอยมันป่งใหม่มันหล่นอันนี้นะ หล่นแท้หล่นว่า อันผมในกระซ่าได้แต่อย่าสระผมอันมาขี้หูดอัน แพ้ซาสมัยตะกี้นะรุ่นอื่นกระซ่าบ่ได้ผมหล่นผมโปก นี่ทั้งกระโปงทั้งกระไข่นี่อันผมนั่นก็ได้ เนาะ ไปแล้วพี่น้องเอ้ย